ปลาต้มผักกาด
ปลาต้มผักกาดดองหม้อมาเลย สวัสดีครับผมอิดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นาคานะเขาเรียกว่าย่านนาคาครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นย่านพวกย่านอาหารจีนนะพวกหมาล่าพวกอาหารจีนอะไรนี่เยอะมากนะครับพอดีผมอยากกินเนี่ยนะครับต้มผักกาดดองนะต้มปลาผักกาดดองแล้วก็อาหารจีนนะ ก็เลยมาลองร้านนี้ดูนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะที่กรุงเทพที่ผมอยู่นะมันก็หากินยากนะพวกอาหารจีนพวกต้มผักกาดดองนะต้องไปกินที่ถึงเซ็นทรัลเวิลด์นะถึงในห้างถึงพระรามเก้าอะไรอย่างนี้นะครับ
กินมาแล้ว
ที่อยากกินครับก็เลยต้องมากินนะ ไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ผมเคยไปกินที่ร้านไทเออร์นะจะเป็นอยู่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ แล้วก็ที่กรุงเทพนะผมกินแถวประเวศนะมันจะอยู่ซอยพัฒนาการห้าสิบสามนะแต่ก็หากินยากอยู่นะครับร้านพวกอาหารจีนนะ ตอนนี้ผมตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วตอนนี้ก็ ต้องหาหาหาทานยากนะครับตอนเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเมนูซี่โครงน้ำแดงนะครับตัวนี้เป็นอะไรนะอันนี้
ไก่ผัดเสฉวน
ไก่ผัดเสฉวนส่วนนี้เป็นต้ม
ปลาผักกาดดอง
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปทานกันก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวให้นะ